แผน
แฟนเธอเนี่ยเธออยู่นะแฟนเธออะ
ไม่บอกแกอ่ะผ่าน
อะไรได้อะไรมาคะ ไม่เอาอิ่ม
อยากไหมคะ
ไม่กินไม่
หนูว่าไหนใครอยู่เนี่ย
เอาก็เห็นเดินมาเราก็เลยเห็นไง
<laughs> มันรู้ได้ไงเนอะ
จริงเปล่า
รักตัวเองอ่ะ
จ้ารักเหมือนกัน
ตัวเองรักไหมอ่ะ
รักเสื้อใครซื้อให้เนี่ยน่ารักจังเลย
กูให้เองอ่ะ
จริงเปล่า
ตัวเองห้ามีคนให้มาก็เลยใส่ไว้
โอเค
ว่าเห็นอามาก็เรียกใครเรียกวะก็ฟังเสียงอยู่ จะลองโทรได้ก็ติดไหม
เสีย ติดปะตัวติดปะ ติดแล้วค่ะมีใครรับปะ
ถามว่าพวกอยู่ไหนวะ
<laughs> ผัวกูอยู่ไหน
พวกก็มองอยู่
เจอปะ
เออ
เหรอ
แกก็เรียก
โอเค
แพน โดนตบนะเว้ย
แล้วใครจะตบเธอ
แกบอกกูนะ
มันใครจะไปกล้าตบขนาดนั้น
แกบอกว่าแพนมึงมีชู้เหรอจะตบมึงคว่ำ
เออเธอมีไหมล่ะ
ไม่มี
เธอมีชู้แพน
ไม่มีจริงๆใครจะพูดเล่นนะ
มันฟ้องด้วยคลิป มันฟ้องด้วยคลิป
ไม่กี่
จริงเปล่า
ใครจะพูดเล่นล่ะ
มันฟ้องด้วยคลิป
ไม่ได้ฟ้อง
จริง
ก็มีเกย์คนเดียวแหละก็รัก
ไม่เชื่อหรอกทำไงให้เชื่ออะ
รักดูใช่ไหม
อ่ะ
หัดไปวิ่งมั่งวิ่งมั่งซ้อมปืนมั่ง
โอเค
อัพมั่งก็รักแกต่อไป
โอเค <laughs> ได้ รักแบบเพื่อนเนาะ
เพื่ออย่าง
รักแบบเพื่อน
จีบแต่สองคนผัวเมีย
เพื่อเป็นเพื่อนเนาะไปนี่หว่าตำนาน
เออ เออ ไม่ไปตำนานโควิดเยอะเราไม่ไป
นี่ไง
อะไร
หัวหินนะทะเล
โอ้ไกลเกิน เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวเราพาเธอไปเล่นน้ำตกน้ำตกไซโยกโอเคไหม โอเค
ตัวเองรถใครอ่ะ
รถไอ้ไก่รถเพื่อน
รถกา
รู้จักเหรอ
ก็ผัวกู
โอ้โหหัวกูเหมือนกันแล้วเธอเอาเราเก็บไว้ไหนแพน
กูรักแกคนเดียวแหละ
โอ้โหเราเป็นหัวน้อยเธอใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่เอาแล้วไม่อยากคุยด้วยละ
่ ไม่ใช่
ไม่เอาไม่อยากไม่ต้องมาใกล้เธอนอกใจเราเธอนอกใจเรา
เดี๋ยว ก็รักแกคนเดียวแหละ
ไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้เธอยังบอกว่าผัวไก่อยู่เลย
ไม่ใช่ผัวกู
มันใช่เปล่า
ก็มีแกคนเดียวแหละ
ตอแหลมาก
ก็แหละเหมือนมึงแหละ
<laughs>